กรีดยางพาราไปขายอ๋อนี่ไงนี่ไงคุณยังเก็บมาก่อน ได้เยอะแล้วครับ
ว้าว สวย
สวยนะเนี่ย
อันนี้เป็นมันฝรั่งค่ะ ดูไม่ออกเลยนะคะ
ผักมาทำอาหารเนาะ
จ้ะ
ที่สวนใช่ไหมครับ
ค่ะ
สวนคุณลุงว่าสวนใครครับ
สวนชาวบ้านนะพี่เวียค่ะ
อ๋อสวนชาวบ้านได้เลยครับ
ในป่าค่ะ
ในป่าเลยเหรอ
แต่เราจะเดินลัดสวนไป
ได้เลยไปตามน้องไม้และน้องน้ำผึ้งของเรานะครับ ผักที่จะไปเก็บนี่คือผักอะไรครับพอจะรู้ชนิดไหมครับ
ไม่รู้ชื่อค่ะแต่สมองเรียกว่าเกาเยาชัวค่ะ
จ้ะ
แก้วเยอะชัว
ค่ะมันเป็นผักที่แบบม้วนๆตรงปลายอะค่ะ
เอ้าเหรอ
ผักกูดก่ะ
ผักกูดหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาไปดูก่อนปะครับ โอ้ธรรมชาติร่มรื่นนะเนี่ยครับมีทานน้ำไหลเสียดายน้ำขุ่นมากเลยครับ
น้ำขุ่น
เมื่อคืนฝนตกหนักจริงๆเราก็ไม่สามารถจะควบคุมเหตุการณ์ได้นะก็มาดูผักที่น้องจะพาไปเก็บก่อนดีกว่านะครับไปเลยจ้าสาวๆครับ ไปเลยหาผักกันก่อน
ต้องไปในป่าที่มี
จาก ชุดม้งสุดสวยกลายเป็นชุดม้งสายลุยแล้วตอนนี้ ครับ เสื้อคลุมนี่ก็คือชุดคลุมม้งเนาะเสื้อคลุ
ค่ะ
มม้งนะ
เวลาเขาไปสวนเขาจะใส่แบบนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ไปตามสาวๆไปครับ เก็บใบแกะสวยๆมาฝากกันครับ โอ้สาวๆพามาเก็บผักโซนนี้เป็นสวนหรือเปล่า
อันนี้สวนชาวบ้านที่เขาปลูกผักไว้ค่ะ
อ๋อ โอ้ธรรมชาติแถวนี้ก็สวยงามนะเนี่ย ผักอะไรเอ่ย
กระหล่ำเก็บไปแล้ว
กะหล่ำนะครับ
ว้าว แป๊บนึง
กะหล่ำ
โอเค
ครับ
กระหล่ำ
ชาวบ้านปลูกเพื่อที่จะเอาไปขาย
ผักกาด นี่ผักอะไรไม่รู้นะคะนี่
อุดหนุนชาวบ้านแถวนี้ไหมต้องทำอาหาร
ให้อยู่ โอ้นี่ผักอะไรเนาะ
โอ้
สวยมาก
ครับโอ้สวยแน่ๆสาวๆ
อันนี้ผักอะไรคะ ต้นอะไรไม่รู้เนาะ
นี่เป็นสวน
อ๋อสวนคุณครูครับ
คุณครู แต่ผักอะไรไม่รู้นะคะนี่
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนมานี่ยังครั้งล่าสุดที่มานี่ยังปลูกข้าวโพดอยู่เลยค่ะ
กลายเป็นผักแล้วเนาะ
ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนี้แล้วค่ะ
สวยมากเลยผักอันเนี้ยเดี๋ยวต้องถามหนุ่มๆว่าจะรู้จักเปล่า
ครับตอนนี้ก็จะตามเหล่าน้องๆไปหาผักงอๆตรงกลางแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นผักกูดนะ
ใช่ค่ะ
ก็มาติดตามรับชมนะครับ
ค่ะ
น้องๆนำไปแล้วครับ มีทานไหลผ่าน หลายเส้นเหมือนกันนะครับ ปรากฏว่าปลากระโดดแถวนี้เนาะ <laughs> ครับ ไปเลยครับ ตรงนี้เป็นสวนยางพาราหรือเปล่าครับ นี่ไงนี่ไง กรีดยางพารานะ
เขากรีดกันหน้าไหนเนาะ
ต้นยางพารานะครับ โอ้ที่พักชาวบ้าน ของชาวสวนนะครับกรีดยางพาราไปขาย ของชนเผ่าม้งนะ
ตรงนี้สวยมากเลยเบียร์ถ่ายไปสาวๆ
ครับ
โล่งเนาะพี่เนาะ
ครับ อากาศเย็นๆนะ โอ้ โซนนี้น้ำทำไมใสจังอะ เอาแล้วเอาแล้วฝั่งนี้น้ำใสนะครับ
ค่ะแต่ไม่มีที่ยิงปลาค่ะ
ครับ
ปลาเอาได้ไป
ฝั่งนี้น้ำใสมากเลยอะ
ลำธารนี้จะ มาจากไอ้ป่ามา
ค่ะ
เป็นลำธารมาจากป่าแล้วครับ
ครับผม ใช่ครับเป็นลำธารจากป่าไอ้ ไม่ใช่แบบที่เป็นแถวๆนี้ครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็นลำธารนี้มันจะมาจาก แถวๆหมู่บ้านครับมันก็เลยแบบ
อ๋อ
ขุ่นๆกว่า
ที่คุณอะคือมาจากหมู่บ้าน
ลำธารนี้ ใช่ครับ
ส่วนที่ใสๆนั้นมาจากป่า
ใช่ครับมาจากในป่า
โอ้โซนนี้นี่ไงผักกูดนะครับที่น้องเขาบอกนะแต่ว่าแก่ไปแล้ว <laughs> ครับ แก่เลยใช่ไหมครูเอี้ยง
ค่ะ
แก่แล้วไม่เป็นไรครับ หมดฤดูเขาแล้วเนาะ ถ้าชื่อเรียกนี้จำได้ไหมครับชื่อของน้อง
เกาเย้าชัวค่ะ
เกาเย้าชัว
ใช่
เกาเย้าชัวนี่คือแบบนี้นี่เองใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นใบแก่ไปแล้ว
ค่ะ ถ้าเก็บข้างลำธารมันก็จะอ่อนน่ากินกว่า
อ๋อจ้าจ้าครับ
อันนี้มันแก่ไปแล้ว
แก่ไปแล้วไม่เป็นไร
นี่เห็นอยู่นะเดี๋ยวพี่นี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงครูเอี้ยงเก็บมาก่อนอ๋อมีอยู่มีอยู่ นี่ไงเกาเย้าชัว
ใช่ค่ะแล้วชัว
<laughs> สำเนียงได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
ครับเกาเย้าชัว
แค่พูดก็ฟังรู้เรื่อง
นั่นก็คือผักกูด
เกาเยาชื้อ
นั่นเองน้องไม้มาเก็บแล้ว
โอ้เยอะเหมือนกันแล้วเนาะ
ครับ ก็พามาชมสวนของชาวบ้านนะครับแล้วก็มีความสวยงามครับ
มันก็แก่ไปหน่อยค่ะ
ครับไม่เป็นไร
มีหนุ่มอยู่เหรอ
ครับคุณเรียกบอกว่ายังมีหนุ่มอยู่
ถ้าเอาไปเก็บที่ข้างลำธารมันจะแบบ สวยกว่าค่ะ
ครับ โอ้ได้เหมือนกันนี่น้องไม้เขาดูนะครับ นี่ ครับ
อืมเชียวเบอรี่
เก็บไปเรื่อยเผื่อได้สักมื้อหนึ่งก็ยังดีครับ กับสวนยางพาราแห่งนี้นะ
โอ้มีอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่ครับ มีอยู่ ได้อยู่ครับน่าจะพอหนึ่งมื้อครับ น้องน้ำพึ่งก็มาเก็บด้วยอีกคนหนึ่ง ได้แล้วเห็นไหมบอกว่าต้องมีครับ
ดงผักกูดอยู่บนพื้นดินนะไม่เคยเห็น
ใช่
ปกติจะเห็นข้างน้ำ
จะอยู่ริมธารครับจะอยู่ลำธารนะแต่ว่านี่คืออยู่กลางดง
ว้าว
กลางสวน
กลางสวนยางพารานี่ค่ะพี่ทิพย์
ยางพารา ครับ ถือว่าแปลกเลยเนี่ย <laughs> ครับ
เยอะเลยอ่ะ
เก็บผักกูด กลางดงสวนยางพารานะครับ เราน้องๆร่วมด้วยช่วยกันนะ เอาได้สักมื้อหนึ่งนะครับ โอ้ฝั่งน้องไม้ได้เยอะแล้วเนี่ยครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ ปกติชอบกินไหมครับผักกูดเนี่ยครับ
ชอบกินค่ะถ้าทำกับปลากินก็กินอยู่ค่ะ
ชอบกินเนาะ อ๋อ
ทุกครั้งที่มาหว่านที่มาหว่านแหกับพี่ชายนะคะก็จะแบบเก็บผักกูดตลอดเลยค่ะ
ครับ เหรอ
แล้วก็พี่ชายก็จะแบบหว่านแหไปก็จะเก็บผักไปพอปลาติดแหใช่ไหมคะก็จะไปเก็บปลาค่ะ
อืมจ้ะครับ เก็บไปเรื่อยนะครับ ธรรมชาติสวยงามวันนี้ แอบลุ้นนะว่าฝนจะตกปรากฏว่า
ฝนไม่ตก
แดดกำลังดีเลยครับ360 องศากับการเก็บผักกูดกลางสวน ยางพาราแห่งนี้นะครับของชาวบ้านครับ ว้าวน้องไม้ ได้เยอะแล้วครับ ตอนแรกคิดว่าไม่มีเนาะเก็บไปเก็บมาได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ
ครับ ของโปรดจากป่าเลยครับ
เดี๋ยวจะเอาไปทำกินใส่กับปลา
ครับ สาวๆเก็บกันเรื่อยๆครับไม่ยอมหยุดครับของอร่อยต้องเก็บไปเยอะๆครับ ออกจากสวนจากป่าแห่งนี้เลย เริ่มหิวข้าวกันหรือยังครับเนี่ย
อ๋อ
นิดหน่อย
ยัง
เอายังนะครับหิวข้าวภาษามงว่าไงนะครับ
เลยค่ะ ใช้ปลาค่ะ
ใช้ปลา
ใช่ค่ะปลาแปลว่าท้อง
ครับ
ใช้แปลว่าหิว
อ๋อใช้ปลาครับโอ้
ใช่
พี่ก็ถามไปงั้นแหละค่ะพี่จำไม่ได้หรอก <laughs> ลืม ได้เยอะเลยครับ บรรยากาศสวยๆในวันนี้ครับ
ส่วนคุณครูน้องนะพี่เวีย
ครับส่วนคุณครูของเราน้องๆครับ
เสียดายเจ้าของไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองให้น้องโทรถามก่อนว่ากะหล่ำเก็บได้ไหมค่ะ
ได้เลยครับเผื่อจะได้เอาไปทำอาหารในมื้อนี้นะครับ
เรามีแผนสำรองไม่ต้องกลัว
ครับ
ได้กินแน่มื้อนี้ แวะเที่ยวสวนตรงนี้หน่อยนะคะขออนุญาตเจ้าของนะคะ
นี่ประกาศหรือเปล่าครับครูเอี้ยง
ผักกาดค่ะถั่วฝักยาวแล้วก็ผักขี้หูด
ครับ
ของโปรดบัวลอยนะเนี่ย
คิดถึงน้องบัวลอยน้องแสงอิงเลยเนาะ
ค่ะแต่โซนนี้สวยมากเลยค่ะ
ว่างๆจะไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนอีกครั้งนะ
ตรงนี้สวนคุณครูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าวเสียดายเจ้าของไม่อยู่
อ๋อคุณครูปลูกหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จะได้มีเบอร์โทรติดต่อจะขออุดหนุนผักหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
น้องสาวกำลังติดต่อ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
อ๋อได้ให้น้องน้ำผึ้งมาติดต่อก่อนนะ
มา present ผัก
เดี๋ยวให้น้องไมค์ present ผักนะครับ
ไหมอันนี้รู้จักก่อผักนี่ภาษาม้งอ่ะ
เดี๋ยวป่ะ
เงี้ยวปะ มันที่ผักขี้หูด
เงี้ยวปะ
<laughs> เงี้ยวปะ
เรา
เอาเย้าปะ
เย้าปะ
เราป่ะ
เย้าปะ
ค่ะคะน้าแก่แล้วเนาะ
ผักขี้หูด
ใช่ค่ะ
อันนี้
ถ้าคะน้านี่ชื่อภาษาม้งไงครับ คะน้า
จองจัว
เย้าเจอโอ้
เงาจัว เงาจัว
เพราะว่าเจ้าคือผักค่ะ
จ้า
อ๋อ
ก็เลยอันนี้คือเจ้าป้าอันนี้ก็ผักคะน้าคือเจ้าจัว
เย้าจัวผักกาดล่ะคะ
เยาจัวผักกาด
กาด
ผักคะน้า
ผักกาดแล้วก็กะหล่ำสวยมาก
กะหล่ำ กะหล่ำปลีนี่ภาษาม้งเรียกว่าเจ้าปอ
ยาวปอโอ้
เยาปอโอ้โห
ผักยาวแปลว่าผักนะคะแต่ข้างหลังก็จะเป็นผักแต่ละชนิดนะ
ครับ
ว้าวสวย
สวยนะเนี่ยมุมนี้สวยมากเลยอะ สังเกตว่าผึ้งก็จะมากินเกสรดอกไม้เพื่อที่จะไปทำรังนะทำน้ำผึ้งนะ
น้ำ เกสร ค่ะ
ใช่ไหมผึ้งหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นั่งพักตรงนี้สักแป๊บนะคะ
ได้เลยครับก็เป็นบรรยากาศลูกทุ่งสวนแห่งนี้ของชนเผ่าม้งนะก็ถ้าไม่ได้มาเยือนก็ไม่ได้มาสัมผัสแบบนี้เลย
สวยมาก ใช่ค่ะ
ปกติเราจะอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็
ใช่
บุกโซนขายของ
ค่ะ
ต่างๆนะ
ค่ะ
รอบนี้มาบุกสวนเลย
ค่ะ
ครับก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่
ค่ะ
รู้สึกว่าประทับใจใช้ได้เลย
ใช่แล้ว
ครับเดี๋ยว มาดูว่าเราจะทำอาหารอะไรกันต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
มาเก็บผัก แล้วก็ไปดูของที่ตลาดมาทำอาหารที่สวนแห่งนี้นะสวนชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องไม้มากค่ะ
น้องน้ำผึ้งกำลังติดต่อคุณครูนะเผื่อขอซื้อผักได้จ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
น้องน้ำผึ้งมาแล้วเมื่อกี้ติดต่อคุณครูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สรุปคือสวนอะไรกันแน่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นมันฝรั่งค่ะดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ค่ะ
อ๋อที่เห็นสีเขียวๆข้างหน้านู่นนะครับนะ
มันละลูก จ้า
ใช่ค่ะ
มันอลูหรือว่ามันฝรั่งนั่นเอง
ใช่ใช่คุ้นๆตานะเมืองคองปลูกเยอะ
อ๋อ
เราก็นึกไม่ออกสักทีนะคะ
ครับครับแต่ว่าเราอาจจะขออุดหนุนผักชนิดอื่นเนาะ
จ้า
ใช่ค่ะ
กับผักกูดที่เราเก็บมาได้
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะทำรวมกันเป็นหมกก็ได้ในเมนูในกลางวันนี้นะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ให้สาวๆมาพักผ่อนก่อน
ค่ะ
รับลมเย็นๆในวันนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอภาวนาฝนจะตกแล้วกันเนาะ <laughs> จ้ะนั่งพักก่อน
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้วิวสวยครับ โอ้เราติดต่อกับคุณครูแล้วครับคุณครูบอกว่าหยิบไปได้เลยหัวใหญ่มาก <laughs> ครับ
น้องลอง ถ้ามีเอากระหล่ำนี่เอามีดเนาะ
ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปสักหัวแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับน่าจะพอทำกินมื้อนี้แล้วครับ
ค่ะ ครั้งที่แล้วนี่เป็นข้าวโพดเลยนะคะครั้งที่แล้ว
เอ้าครั้งที่แล้วเป็นข้าวโพดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็น
มาอีกทีนึงเป็นกะหล่ำกับเป็นมันฝรั่งไปแล้วค่ะ
อ๋อเขาให้ปลูกแบบพืชแบบ
ใช่ค่ะไปเรื่อยๆอะค่ะ
สับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เอาละน้องไม้จัดการละเลือกหัวที่ใหญ่ที่สุด
น้องไม้มาละ ครับ มาแล้วครับคนนี้คือเห็นอะไรหนูจะฟันให้หมด <laughs> ไม่ใช่ครับหัวเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้าน <laughs> โอ้โหมาแล้ว
โอ้โหน้องไม้เดี๋ยวยกโชว์หน่อยนะ ใหญ่จริง
ครับ
มาไม้
ได้แล้วครับนี่ เอ่ย
ขนมจีบ
อ๋อขนมจีบหน่อยไหมซื้อไปไหนป่ะอุดหนุนขนมจีบหน่อย
ซื้อขนมจีบหน่อย
อุดหนุนขนมจีบข้างทางก่อนครับ
ค่ะขายยังไงคะ อ๋อเอาไปสักกี่คน20
ลูกละ2 บาท
ลูกก็ได้ค่ะ เอาไปเป็น
ครับ
กินรองท้องนะคะ
ครับ
โอ้ขายแบบนี้เลยนะพี่เบียร์
ครับแวะอุดหนุนก่อน
ตอนนี้เราออกมาซื้อ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบทำอาหารนะคะ
ครับ แวะซื้อซาลาเปาขนมจีบว้าวว้าวไส้หมูไส้หวาน
มีไส้อะไรบ้างคะ อ๋อ
ไส้หวานไส้เค็มไส้เค็มก็คือไส้หมูนั่นเอง
เอาให้พี่เขาก่อน
ครับ เรา6 ลูกนะคนละลูกครับ
เจ้า พี่เอาเค็มอย่า
หวาน
ดอกนี่สวยมากเขาเก็บไปทำอะไรไม่รู้นะ
ครับ
ขอแวะถามหน่อยนะคะ นี่สวนปู่น้องนะ
ครับ
<laughs> เงี้ยว พี่เบียร์ เพิ่งเคยเห็นดอก ที่ไปทำน้ำเงี้ยวอะค่ะดอกเงี้ยวอะค่ะ สดๆนะสีแดงๆ ปกติก็เห็นก็แห้งตากเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นหนุ่มๆมาเก็บนะขอแวะดูหน่อยนะคะนี่ สวยมาก ก็นึกว่าเก็บไปทำอะไรเอาไปตากแห้งนะคะแล้วทำขนมจีนเนาะ ว้าว นี่ โอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะ
ดอกเงี้ยวใช่ไหม
ค่ะที่เขาใส่ขนมจีนนะคะ
เขาเอาไปตากแห้งเราเห็นแต่ที่มันแห้งแล้วอันนี้คือแบบสดๆเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะโอ้ตื่นเต้น
ครับ ครับเขายังหยิบมาเฉยเลย
เอาไปดู เป็นที่ระลึก
ครับ
ยังไม่แห้งอันนี้ต้องเอาไปตากแดด
นี่ถ้าเอาไปขายต่างประเทศนี่ดีมากเลยนะคะ
อันนี้ราคาสูงนะคะ
ว้าว
ไปขายให้คนสหรัฐเขาอะค่ะ
เพราะว่าอันนี้แพง
เหรอ
ก็ว่าเขามาเก็บไปตากนะ
อืม
เป็นสวนของปู่น้องนะ
แต่
ว้าว
ก็มาเก็บได้อยู่
ไม่ได้ได้เนาะ
ใจปู่ใจดีค่ะ
<laughs>
ปู่ใจดีนะ
อ๋อปู่ใจดีครับ
ค่ะดอกแดงๆตรงนู้นนะคะสองต้นเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็มาพักยกให้เราสาวๆมากินซาลาเปาก่อนนะครูเองอ่ะกินโชว์เพื่อนหน่อย
จ้า ไส้หวานแกน5 บาท5 บาท
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำอาหารตรงนี้เราขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วนะคะคุณครูใจดี
ครับ ได้เลย โอ้ครูเองกินไส้อะไรไส้หวานครับ
ค่ะไส้ถั่วเหลือง5 บาท
ครับ5 บาทเนาะ น้องมายกินไส้หวานแล้วครับ
อร่อยเนอะเนี่ย
ไส้หวาน
อร่อยเนาะ
ครับ
อร่อย
น้องน้ำผึ้งแล้วครับ
ไส้หมูค่ะ
อ๋อชอบกินไส้หมูครับพักยกกันก่อนเนาะครับวันนี้ถือว่าทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลย <laughs> ได้เฉย
ไปดูคลิปที่แล้วนะได้อะไรมา
ครับตอนนี้ก็มาพักยกก่อนนี่
งั้นนี้มา วันนี้เรามารอสาวๆทำพักก่อนแล้วไปทำอาหารกันนะคะ
ครับ เราหนุ่มๆก็พักยกก่อนนะกินน้ำกินท่ากินซาลาเปาก่อนนะครับหนุ่มครับนี่ <laughs> ครับ โอ้ขนมจีบก็มีนะลืมไปนี่กินขนมจีบก่อนขนมจีบก่อนนี่มาครับ
มา หัวรั่ว
ปาร์ตี้ขนมจีบซาลาเปาก่อนครับ
น้ำเยอะ
ครับ ผักยกขนมจีบครับที่เราแวะซื้อกันมานะครับ อันนี้คือข้าวจี้เหรอครับข้าวจี่หรือเปล่า
จ้าคล้ายๆ ไม่ใช่มันคล้ายๆขนมปังค่ะมันโถอ่ะมันโถเลย
เขาเรียกข้าวจี้ อ๋อ โล
แต่น้องเขาเรียกข้าวจี้
เอาเขาเตรียมมากินด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มจะกินซาลาเปาขนมจีบก่อนรองท้องก่อน
สอง แต่เราจะไปล้างผักที่แล้วก็ปลาที่ลำธารค่ะ
ครับ นี่ ตามสาวๆไปล้างผักกันก่อนครับ บรรยากาศสวยๆครับ
ก็ลืมเอาหมูมาล้างเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวล้าง ปลา แล้วก็ผัก
มีย่างหมู มี หมกผักกูดใส่ปลาธรรมชาตินะครับ
แกงค่ะ
อ๋อเป็นแกงเลยเหรอครับไม่ใช่หมกนะ
แกงในหม้อ
ครับ
แล้วก็นึ่งเอาต้มผัก
ครับ ตามน้องๆไปครับ
กับน้ำพริก
โอ้หลายเมนูเลย
ค่ะแล้วก็หมกไข่โอ้
โอ้จะทำทันไหมเนี่ยทันอยู่
ทานโหทำไมน้ำแดง
คนละที่คนละนู่นนู่นเดินไปอีกไกลคนยังมึนละ
ผลเนาะ
อ๋อฝั่งนี้น้ำจะใสนะครับลงได้ไหมครับสาวๆ ไปน้ำเงียบจังเลย ลงได้ไหมเอ่ย
น้ำไม่ใส
อ๋อ น้ำแดงแล้ว
เอ้าเมื่อกี้ยังใสอยู่เลย
มันเป็นคนละสายเปล่าคะ
ฝั่งนี้ใส
อ๋อคนละสายหรือเปล่าเอาเราไปดูก่อนไปดูก่อนไป เมื่อกี้ยังใสเลยเนาะอาจจะคนละสายก็ได้ครับไปดูก่อน ใสไหมสาวๆระวังนะครับ
ที่ได้น้องหน่อย
โอ้เส้นนี้ใสเส้นนี้ใส
ว้าวรีบอาบน้ำเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างตัวนะครับ
ค่ะ
โอ้
น้องทำล้างผัก
ครับ อ่ะ ล้างเนื้อล้างตัวล้างผักกันก่อน ครับ
ล้างผักล้างตัวข้างล่างนะคะ
ได้เลยครับ
ล้างผักข้างบน
ครับ
ภาษาไปโล่งๆนู่นก็ได้จ้ะ มันแคบแคบหน่อย ไปโล่งๆ
โอ้น้ำใส คนละเส้นเนาะ
ค่ะ
ครับล้างเลย
โอเค โอ้ ตรงนั้นก็ได้ ว้าว เอาปลามาล้างกันก่อนนะคะ น้ำเย็นมากเลยค่ะใสด้วย ผักกูดของเรา มีปลาใส่แล้ว <laughs> ปลาหลายชนิดเลยนะคะ โอ้ เพราะว่าปลาข้างลายๆเนี่ยอร่อยค่ะ แต่เราได้ไซส์เล็กมาเนาะ
ค่ะ
แต่ถือว่าโอเคแล้วค่ะ
<coughs> น้ำเย็น
น้ำเย็น เอามือบีบก็ได้ถ้าเกิดมันตัวเล็กเนาะ ล้างผักล้างปลาไปเรื่อยๆนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้เลย ปูเป็นสีแบบนี้ อยู่ในลำห้วยนะคะนี่บนดอยเลยค่ะ โอ้โห
โอ้หาปลาได้ตัวหนึ่ง ไปซักผ้ามาโอ้
ลอยไปเมื่อกี้หรือเปล่า
หาปลาได้ตัวหนึ่งเก่งไหมไม่ใช่
ไปทิพย์เล่นน้ำเลยค่ะเย็นก่อน
ครับโอ้น้ำใสมากเลยอ่ะ
จ้า
บรรยากาศดีมากครับ
ค่ะสาวๆกำลังทำปลานะคะเอาขี้ออก
ครับ
ที่จริงถ้าดิบๆจริงๆเขาไม่เอาออกนะ
โอ้ อ๋อ
จะกินขมๆนิดนึง
ครับแต่ว่าเราออกนิดนึง
ค่ะ
ครับอ่ะ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ
นู่น อย่า
สาวๆเล่นน้ำสักหน่อยไหม
อ่าฮะ
<laughs>
ว้ายไข่
มีไข่ด้วยค่ะตรงนี้
ได้ค่ะ ปลาข้างลายเขาว่าปลากระป๋องข้างลายวะคนดอยบอก คลิปที่แล้วไปที่ตกน้ำนะคะไปดูได้ตรงที่เราไปดักแน่งกันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ <laughs> โอ้
ซักผ้าก็เป็นนะคะนี่
ครับ
<laughs>
<laughs> ธรรมชาติบ้านน้องๆก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ย
ใช่
หนีไม่ออกอีกแล้วครับ ล้างผัก ใส่ขี้ปลาก่อนครับ
เราจะทำเมนูง่ายๆนะ
ครับ
วัตถุดิบที่มีอยู่ก็ ง่ายๆ
ครับ ใส่ขี้ปลากันก่อน สาวๆก็ทำอาหารเก่งกันนะเนี่ยดูแล้วคล่องมากเลยครับ
ค่ะ น้องบอกว่าต้องมาหน้าร้อนน้ำจะใสแล้วก็เดี๋ยวพาไปยิงปลาในป่า
อ๋อ ได้เลย ครับ น้องๆบอกว่ามีพี่ชายที่ ยิงปลาเก่งหาปลาเก่งกันหลายคนเลย เราก็จะขอติดสอยให้ตามเนาะครั้งหน้านะ
ใช่
รอบนี้มาทำอาหารกันก่อนครับ ครับ
ว้าวกะหล่ำหัวใหญ่มากเลยค่ะนี่ คุณครูบอกว่าเก็บได้เลย
ค่ะกินได้เลยค่ะ
ผักที่สวน
เลยทำอาหารกันต่อครับ อืม